สวัสดีครับ พบกับ Basketball Academy by J O นะครับ episode แรกเลยนะครับอย่างที่ผมทำทุกอย่างนะครับ ก็คือเวลาเข้ามาที่สนามเนี่ย อย่างแรกที่ผมทำก็คือสร้างความคุ้นเคยกับห่วงก่อนนะครับ คือผมจะไม่เข้ามาแล้วผมก็จะไปยิงสามคะแนนเลย หรือว่าไปทำอะไรเลย เพราะว่าถ้าเกิดเป๋ขึ้นมาเนี่ย ผมรู้สึกว่า มันจะพลาดเวลาเกมการแข่งขันเนี่ย มันจะส่งผลไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ สิ่งแรกที่ผมทำเลย ไม่ว่าจะเป็นห่วงแป้นสนามทุกอย่าง ผมจะทำความคุ้นเคยกับมันก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสนามไหนที่ไหนก็ตามสร้างความคุ้นคุ้นชินให้กับห่วงนะครับ แล้วก็ทำให้เราเนี่ย warm up ไปในตัวด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าผมทำยังไงบ้างนะครับ ทุกครั้งที่ผมมาในสนามไม่ว่าจะเป็นซ้อมหรือว่าแข่งเนี่ย ผมทำอะไรและเริ่มจากอะไรนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับผม เริ่มแรกนะครับ พอมาถึงหน้าห่วง ผมจะเริ่มจากหน้าห่วงก่อน กางขาประมาณ ช่วงหัวไหล่นะครับ สมมุติเราถนัดขวาเราจะเอาเท้าขวานำสมมุติเราถนัดซ้ายเราจะเอาเท้าซ้ายนำเล็กน้อยนะครับ ไม่เยอะ กางขาพอประมาณนำนำข้างที่นำข้างเอ่อเท้าข้างที่ถนัดนำหน้าเล็กน้อยนะครับ ย่อเข่าลง จินตนาการเป็นเส้นตรงนะครับ ค่อยๆยกบอลขึ้นไปพักที่หน้าศีรษะ โดยที่อยู่ในเส้นตรงนั้น เราก็ผลักบอลแล้วใช้ follow through ประเด็นสำคัญที่ต้องเน้นคือพยายามสังเกตตัวเองว่าเราจะอยู่ภายในวงกลม เวลาถ้าออกข้างนอกปุ๊บมุมการยิงของเรามันจะแหลมนะครับ สิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องเน้นก็คือพยายามอย่ายิงให้โดนห่วงนะครับ ให้ไร้ห่วงที่สุด และทุกครั้งที่บอลลงให้เราจำน้ำหนักของการปล่อยบอลของเราไว้นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้บอลลงห่วงบ่อยที่สุด ฉะนั้นน้ำหนักความจำ muscle memory เป็นสิ่งสำคัญนะครับในการฝึกอันนี้ ต่อมาหลังจากที่พี่ยิงลงห่วงไปแล้ว พี่จะยิงใช้มือเดียวยิงชิงแป้นด้วย จริงๆแล้วจุดที่ควรเล็งมันคือจุดที่มุม มุมสี่เหลี่ยมด้านเล็กๆ ข้างบนเนี่ยคือจุดที่ควรเล็งที่สุดนะครับ แต่สำหรับผมผมจะยิงให้โด่งกว่านั้น ผมจะยิงโด่งขึ้นไปอีก เพราะว่าผมต้องการสร้าง curve การยิงของผมให้โด่ง พี่จะไม่ยิงแค่มันต่ำ พี่จะยิงให้มันโด่งนะครับ เพราะว่าหนึ่งพี่ต้องการฝึกมุมของการปล่อยบอลของพี่ให้มันโค้ง ให้มันสวย และให้มันให้มีโอกาสลงห่วงมากขึ้น เพราะว่าห่วงมันขนานกับพื้น ถ้าคิดตามหลักแล้ว บอลมันควรจะต้องโด่ง ถึงจะลงนะครับ ไม่ควรจะเป็นบอลแหลม หลังจากซีรีส์มือเดียวเสร็จแล้วนะครับผมก็จะทำยิงต่อไปเหมือนเดิมเหมือนกันแต่คราวนี้จะเป็นสองมือนะครับผมจะนำมือซ้ายมาประคอง เหมือนเดิมก็คือจะเป็นท่ายิงของผมเลยนะครับสังเกตดูดีๆผมเอาศอกชิดพุงนะครับจินตนาการเป็นเส้นตรงแล้วค่อยๆตั้งขึ้นไปรอหน้าผากหลังจากนั้นผมเอามือซ้ายมาประกบนี่คือท่ายิงที่ผมยิงประจำนะครับฉะนั้นการที่ผมเริ่มวอร์มสนามหน้าห่วงไม่ว่าจะเป็นสนามไหนที่ไหนก็ตามนี่คือสิ่งแรกที่ผมเริ่มทำก่อนนะครับ เรามาดูกันครับว่าสองมือทำอะไรบ้าง เหมือนเดิมนะครับกางขาออกเล็กน้อยนะครับ ย่อเข่าลงศอกชิดพุงจินตนาการเส้นตรงนะครับค่อยๆตั้ง แล้วมือซ้ายประกบแล้วก็ปล่อย แค่นี้นะครับ เอามือเอาไอ้ค้างมือทิ้งไว้นะครับเหมือนเดิมศอกชิดพุง ตั้งไว้เอามือซ้ายประกบแล้วก็ปล่อย นะครับ ศอกชิดพุงเอามือตั้งไว้ประกบแล้วก็ปล่อย เสร็จแล้วห้าครั้งปุ๊บเรามาเปลี่ยนด้านข้างนะครับมันไม่ได้มันไม่ได้ทำง่ายตั้งแต่ทีแรกแต่ถ้าน้องทำเรื่อยๆทุกวันมันก็จะง่ายขึ้นทุกวันนะครับนี่ก็เป็น ซีรีส์ของการวอร์มของผมทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามไหนก่อนซ้อมก่อนแข่งก่อนทุกอย่างในการที่ผมจะเริ่มเล่นหรือเริ่ม เล่นบาสเกตบอลของผมทุกวันผมจะเริ่มทำอันนี้ก่อน นี่ก็เป็น อี พี แรกนะครับสำหรับการสร้างความคุ้นเคย กับบอลกับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นซ้อมหรือว่าจะแข่งนะครับผมก็จะเริ่มทำอันนี้ตั้งแต่ทีแรกนะครับให้น้องๆก็ลองไปนำฝึกดูนะครับถ้ามีปัญหาสงสัยอะไรก็มาถามซีมีนะครับแล้วก็พบกับผมนะครับ J.O Basketball Academy by J.O นะครับใน episode หน้านะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า episode หน้าเราจะมาสอนเรื่องอะไรกันนะครับสวัสดีครับ